เฮ้ยมีอะไรวะ ไม่เคนตัดอันนี้ สตับห้าเมตรห้ามาต้องตะแคงรถ ถ้าไม่ตะแคงลงไม่ได้หรอก เอาโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาปักปักสตับหน้าสี่สิบเอ็ด ยาวห้าเมตรห้านานๆจะได้เจอที่สตับเนี่ยน้ำหนักสตับนี้ตอนแล้วแต่จะไม่ผิดอยู่ประมาณตันตันเก้าตันแปดตันเก้านะคลิปผมตัดเลยเรายกปกติเราจะเจอเฉพาะเสาเออสตับหน้าสามสิบหกหน้าหน้าหน้าสี่สิบห้าแต่สี่เมตรห้าแต่นี่มันเป็นสตับข้ามคลองเห็นไหม เราจะใช้สตับหน้าห้าหน้าอ่าหน้าสี่สิบเอ็ดแต่อ่าความสูงของมันอ่ะห้าเมตรห้าผมต้องเจาะลึกแล้วก็เสาที่จะปักมันเป็นเสาสิบสี่สามสิบคือข้ามคลองเขาจะใช้สิบสี่สามสิบเดี๋ยวเรามาชมกันว่าสตับเนี่ยคือดอกจอกกับสตับอ่ะคือดอกจอกมันจะเล็กกว่าสตับนิดนึงเดี๋ยวเราจะลองดูถ้าว่าไม่ลงเราจะกดหัวลองดูดิว่ามันจะได้เทียมไหนเพราะว่าห้าเมตรห้านี่คือดอกเจาะเรามันเต็มที่นั้นมันได้แค่ห้าเมตรเองเอ้ยมันได้ประมาณสี่เมตรกว่าๆแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ ไอ้ยัง คือสตับเนี้ยคือความสูงห้าเมตรห้าผมจะจับลูสี่ปกติเขาจะจับลูบนสุดใช่ป่ะแต่ผมสำหรับผมผมไม่จับทำไมผมคำนวณแล้วสายสายไฟกับสายโทรศัพท์อ่ะมันต่ำสตับมันจะสูงกว่าผมจะอาศัยที่ว่าตะแคงไปแล้วก็หัวเยไปฝั่งนู้นนิดนึงหลังจากนั้นผมจะยกขึ้นลองดูวิชาของผมดูว่ามันจะได้จะได้ผลไหม
Ya, ini masih file dulu ya. Ya.
รับพอเลย
Okey.
หน้าเสาหน้าเสาต้องหมุนเลยไม่นั่นไม่ได้ ไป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 เลยไปเลย เอาเหล็กใส่หน้าเสานี่ใส่ที่เหล็กข้างหน้านี่ ต้องให้เป๊ะแล้วนะถ้าลงแล้วมันไม่ขึ้นเลยนะ เยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไป หน้าเสาได้ไหม
Weh, weh, weh.
ได้ไหมได้ไหมโอเคเอาจับประคองไว้ เอาเหล็กออกเลย
Weh. Oh, ได้
จังมันจังมัน เอาถอดเหล็กออกเลยเหล็กล่างไอ้สองเหล็ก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 ดึงออกดึงออกเหล็ก ดึงเหล็กออกดึงเหล็กออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติด อ่ะตั้งบนหัวเลย เอาละ จับครับจับเข้าไปโอเคได้
ลงมาแล้วครับ